คลิปนี้นะครับโอ๊ตรถมือ 2 มาอัปเดตรถครอบครัวเข้าใหม่ในคลิปนี้มีถึง 5 คันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น MU-X ไมล์น้อยแค่ 60,000 โลนะครับ หรือจะเป็น Fortuner หน้าแชมป์เครื่อง 2,500 เราก็มีบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะฮะ รถปี 2014 แล้วเราก็ยังมีตัว MU-X ปี 18 ปี 19 นะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ แต่ละคันบอกเลยยอดจัด 100% รวมไปถึงตัว TRD เราก็มีเป็น 2.8 ขับ 2 ปี 18 นะครับ ติดตามในคลิปนี้จนจบได้เลยบอกเลยว่าสวยทุกคัน สวัสดีครับ สวัสดี FC เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะ ผมโอ๊ตเพชรยนต์วันนี้อยู่กับช่องโอ๊ตรถมือ2นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกในส่วนของตัวรถครอบครัวรถ PPV เข้าใหม่นะครับมานะวันนี้ให้ดูกันแบบจุกๆเลยมีเข้ามาหลายคันนะแล้วก็บางคันเป็นรุ่นที่นานๆเข้ามาทีนะครับก่อนไปรับชมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่อย่างวันนี้นะบอกเลยว่าแต่ละคันนี่คือมีคันที่นานๆเข้ามาทีด้วยเดี๋ยวผมเริ่มวันที่คันแรกนี้ก่อนเลยนะครับคันแรกนี้นะครับเป็น Isuzu MU-X นะครับตัวเครื่อง 3,000 Navi ขับ 4 ปี 2014 ครับรุ่นนี้โอ้โหนานๆจะเข้ามาทีสีขาวมุกนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับตัวรุ่นนี้นะไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ LED นะครับกระจังหน้าโครเมียมล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานขอบ 18 ทูโทนนะสำหรับคันนี้เลยนะนี่เลยนะครับรายละเอียดตัวรถยังคงสมบูรณ์ครับอันนี้เหลือเราเอาไปปรับสภาพนะครับรถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเข้าร้านมาเลยสำหรับคันนี้นะครับนี่เพิ่งเข้าร้านมาเลยดูล้อแม็กนะครับลายสวยมาเลยนะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อมยาง Bridgestone ปี18นะครับหมดสภาพแล้วเราเปลี่ยนยางให้นะครับเราเปลี่ยนยางให้นะครับแล้วก็ภาษีถึงมีนา 68 ติดฟิล์มเข้มมาเลยรอบคันนะครับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ รถมีเข้ามาแล้ววันนี้โอรถมือ2มาอัปเดตสต็อก PPV แบบจุกๆเลยนะครับนี่ดูภายในนะครับ คอนโซลดำเบาะโทนสีเบจนะครับ ได้เบาะโทนสีเบจ จอทัชสกรีนนะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะแล้วก็เกียร์ four ไฟฟ้า คันนี้ใส่มาให้เลย นะครับ มีคันเดียวนะครับสำหรับคันนี้มีคันเดียวในร้านเลย นะนี่แล้วก็เพดานไม่มีเขียนยันไม่มีคราบยันมีจอกลางขนาด 10.5 นิ้วพร้อมระบบ light surround sound นะครับ ดูภายในเบาะด้านหลัง นะเบาะที่นั่งแถว2นะครับแล้วก็ตัวเบาะที่นั่งแถว3นี่ครับสภาพ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับอันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งเข้าร้านมานะผมมาอัปเดตสต็อกให้ดูก่อนใครเลยนะดูกันแบบจุกๆเลยสำหรับคลิปนี้นะครับอัปเดตแต่รถ7ที่นั่งรถ PPV กันไปเลยนะสำหรับคันนี้ก็ราคานะครับคันนี้ราคาจะเปิดอยู่ที่ 539,000 บาทนะสำหรับคันนี้ปี 14 ตัวขับ 4 คันนี้นะครับรถสวยครับสีขาวมุก จำป้ายทะเบียนนี้ไว้เลยถ้าสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้เลย 0984465222 นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมารถ 7 ที่นั่งนะครับแบรนด์ Isuzu นะครับนี่นะครับผมเปิดฝาท้ายเข้ามา โครงสร้างเดิมนะครับนี่โครงสร้างเดิมหมด ตรงนี้คือโครงสร้างเดิมหมดเลย นะครับรถไม่มีชนนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับเกรด A แน่นอนเราคัดสรรมาแล้วนะครับ ปี 14ขับ 4 ครับคันนี้ ดูเบาะนะครับรายละเอียดตัวเบาะ ไม่ช้ำครับ อันนี้ไม่ช้ำ นะแล้วก็ตัวป้ายแท็กเบล รถผลิตปี 2014 นะครับ 14 แท้นะ คลิปนี้นะผมอัปเดตสต็อกรถนะครับ อาจจะไปไวนิดนึงนะ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียดเต็มๆแจ้งได้เลย ผมมีทำคลิปรีวิวเต็มๆแต่ละคันไว้ให้ดูด้วยนะครับ คันนี้เลขไมล์180,000นะครับ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะ ตัวเบาะอาจจะหมองเล็กน้อยนะครับ สภาพตามการใช้งานจริง ๆ มา แต่ว่าโดยรวมรถไม่ได้มีชนหนักอะไรเข้ามานะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะ และค่างวดจะอยู่ประมาณ 10,000 บาท เงินเดือนหรือรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปทุกอาชีพนะครับ เกษตรกร พนักงานบริษัทค้าขายเจ้าของธุรกิจออกได้หมดเลยนะ ตรวจสอบอาชีพชัดเจนนะครับ ค่างวดจะอยู่ประมาณสักประมาณ 9,000 ปลายหมื่นต้นๆนะครับสำหรับคันนี้นะ 539,000 บาท จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสนใจคันนี้รีบโทรรีบทักเข้ามาครับ 0984465222 นะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคันบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันครับ เดี๋ยวมาดูกันที่คันนี้นะครับ ก็คันนี้จะเป็น Isuzu MU-X ตัวเครื่อง 1,900 ขับ 2 นะครับ ปี 17 นะ คันนี้เลขไมล์น้อยนะ คันนี้เลขไมล์น้อยเลยสีขาวมุกนะครับ เพิ่งเข้าร้านมายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ อยู่ในช่วงของการปรับสภาพคันนี้นี่แต่ไฟหน้าสวยๆเลยคมเดิมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกครบนะครับแม็ก 18 ยางปี 22 นะครับของ BF Goodrich นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ แล้วก็เนี่ยพวกกระจกต่างๆอย่างเป็น part เดิมหมดภาษีต่อให้แล้วเรียบร้อย นะ ใครที่หารถ7ที่นั่งนะนี่ดูเลยกำลังปรับสภาพนะครับ อาจจะยังไม่เรียบร้อยดีแต่สภาพสวยครับ สภาพสวยนะครับ ราคาดีนะ 689,000 บาท ตัวรุ่นนี้เป็นรุ่น Navi ด้วย ได้ Air Auto มาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์น้อยนะครับ ใครหารถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งานนะครับ อย่าง Isuzu Mu X นะครับ คันนี้เลยนะครับ น่าใช้ครับ น่าใช้ ราคาคุ้มแน่นอนนะครับ ราคาคุ้มแน่นอนนะสำหรับคันนี้ นี่ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ อันนี้เราล้างขัดสีมาแล้วเนาะเหลือ ในการของตัวปรับสภาพตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขัดสีไปแล้วนะ เหลือเบาะ เหลือตัวเบาะนะครับ นี่ดูด้านใน ดูด้านในเบาะหลังพับได้นะครับคันนี้ แล้วก็ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ เพดานเนี่ยริ้วรอยแบบแทบไม่มีเลยนะครับริ้วรอยน้อยนะครับคันนี้ริ้วรอยน้อยนะครับสำหรับ MU-X คันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 63,000 โลนะครับ 63,000 โลกับราคา 689,000 บาทนะครับคันนี้ค่างวดอยู่ประมาณ 12,000นะแล้วก็คันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction มาด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ค่างวดอยู่ประมาณ 12,000 รายได้ 25,000 ขึ้นไปคือซื้อคนเดียวจบนะครับสำหรับคันนี้ นะนี่ให้ดูเลยรายละเอียดรถเพิ่งเข้าร้านอันนี้เราปรับสภาพไปเบื้องต้นเดี๋ยวเหลือเอาเบาะมาใส่อะไรต่างๆนะครับตรงนี้ นะครับคือเนี่ยให้ดูเรื่องตัวโครงสร้างเม็ดอาร์ค การันตีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะใครหาอยู่ติดต่อเข้ามาเลยเครื่องยนต์ 1,900 เนวี่นะครับสำหรับ Isuzu Mu X นะครับ มีเข้ามา 2 คันนะเดี๋ยวให้ดูคันนี้คันแรกก่อนนะครับใครที่สนใจก็ห้ามพลาดเลยทุกอาชีพออกได้หมดนะพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือเจ้าของธุรกิจนะครับสนใจคันนี้ 689,000 บาทนะครับและคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 12,000 เท่านั้นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคันยังมีรถสวยน่าใช้งานที่เข้าใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ Fortuner หน้าแชมป์นะใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ Fortuner 2.5V ขับ 2 ปี 14 นะครับมีคันเดียวในร้านโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้สวยนะราคาดีนะ 539,000 บาทนะครับคือสภาพตัวรถอันนี้เพิ่งแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะแต่ว่าทุกอย่างนี่คือสวยหมดจดเลยนะของเดิมแน่นอนนะฮะนี่ไฟหน้าติดหมอกเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับตัวรุ่น 2,500 3,000 ก็จะเสริมจมูกมาให้แล้วนะครับเป็นตัวฮูดดักลมด้านหน้านั่นเองนะครับทะเบียนนี้เลยนะ2988นะอุบลนะครับแล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นสเปคเดิมโรงงานของเขาขอบ17นะครับติดฟิล์มมาให้พร้อมครับคันนี้ ติดฟิล์มมาให้แล้วแล้วก็ภายในนะครับนี่ดูภายในคันนี้ ได้จอพร้อมกล้อง Air Auto เกียร์อัตโนมัติตัวรุ่นนี้ได้เป็นเกียร์5 สปีดนะครับแล้วก็ตัวรายละเอียดของตัวลายไม้จะเป็นสีน้ำตาลหมดสีดำหมดเลยนะ สีสวยเลยคันนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับตัวรุ่นนี้นะใครที่หาอยู่ติดต่อมาเลยนะคันนี้ 539,000 บาทครับสำหรับ Fortuner หน้าแชมป์ตัวเครื่อง 2005V คันนี้นะครับ รถเพิ่งเข้าร้านมานะวันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกรถครอบครัวกันแบบเน้นๆเลยนี่คันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะครับสำหรับตัว Fortuner หน้าแชมป์นะครับนี่ทุกอย่างกระจก part เดิมนะครับ part เดิมหมดนะครับคันนี้นะ 539,000 บาทค่างวดจะตกอยู่ประมาณสัก 10,000 รายได้ 20,000 บาทนี่คือซื้อคนเดียวจบเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นหน้าแชมป์คันนี้นะครับมีคันเดียวในร้านนะครับรถเพิ่งเข้ามาคันล่าสุดนะครับ นะนานๆจะเข้ามาทีนี่ลองดูสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับตัวพรมเนี่ยสภาพเนียนนะครับกลิ่นอับภายในรถก็ไม่มีนะครับเพดานก็สวยนะครับ นะเพดานก็สวยมีแอร์3แถวที่นั่ง3แถว โครงสร้างทุกจุดเดิมครับ ไม่มีการชนหนักมาเลยได้ไฟท้ายที่เป็นโดนัทแบบนี้มาด้วยนะ ตัวรุ่น V เลยนะครับ นี่เลยนะครับรายละเอียดสวยๆครับ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เครดิตดีนี่คือจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ทุกอาชีพออกได้หมดนะครับ ใครที่หา Fortuner ตัวหน้าแชมป์รุ่นนี้อยู่ไม่อยากให้พลาด ห้ามพลาดเลยนะครับ เบาะหนังเนี่ยสวยๆนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะ อันนี้แค่เอาล้างเอาฝุ่นออกเบื้องต้น นะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ แสนปลายๆนะ นี่ไมล์180,000คันนี้ไมล์180,000นะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นลายไม้4ก้าน multifunction แบบนี้นะครับ มีระบบป้องกันการขโมยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าด้วย นะ นี่เลยสภาพสวยครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะสำหรับตัว Fortuner ตัวหน้าแชมป์นะครับ มีเข้ามาแล้วนะครับ มีเข้ามาแล้วแล้วก็เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ทุกอาชีพออกได้หมดเลยนะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจเจ้าของธุรกิจนะครับ ขอแค่เพียงมีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่างนัดดูรถได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคันต่อไปกันครับ ตัดภาพมาที่โรง3กันบ้างนะครับ นี่ครับมีจอดอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้ง MU-X นะครับ แล้วก็มี Fortuner TRD อยู่ตรงด้านนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันนู้น เรามาดูคันนี้ก่อนนะครับสำหรับ Isuzu MU-X 1.9 นะครับ เป็นตัวรุ่นขับ 2 นะครับ คันนี้นะ1.9 Navi ปี 18.19 ครับ คันนี้เปิดราคา 719,000 บาทนะ ไมล์แสนกว่าโลครับ คันนี้ทะเบียนอยุธยานะครับ รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ วันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการรอปรับสภาพนะครับ คือไฟหน้านี่โคมเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ดูด้านหน้านะครับ สีขาวมุกครับคันนี้นะครับ ฝากระโปรงไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ไม่มีกระแทกนะครับ ตรงนี้สภาพสวยๆเลยนะ ไฟคู่หน้านะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ ยางคันนี้ยางรู้สึกว่าจะเป็นปี 23 มาด้วยนะของ Bridgestone นะครับ คันนี้ยางติดรถมาเป็นปี 23 เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ นะครับ เปลี่ยนไปแล้วของปี 23 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือป้ายรถเข้าใหม่ นะ ติดฟิล์มมาแล้วพร้อมนะครับ นี่ให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถนะ รถไม่มีแบบว่า ไปเบียดหนักๆอะไรมานะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้เท่าที่ดู นะครับ แล้วก็ตัวแผงข้างด้านในบุหนังสีดำภายในก็เป็นสีดำนะครับ ตัวเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ ได้เบาะหนังสีดำทั้งคัน พวกรอยเลอะพวกนี้เราไปปรับสภาพนะครับ อันนี้เราไม่ปล่อยไปแบบนี้นะ แล้วก็มีจอ แอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายละเอียดหน่อยว่าเอกสารติดรถมีอะไรมาบ้าง คันนี้รถปี 18 นะครับ เครื่องยนต์ 1,950 แรงม้า นะ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คเอกสารอีกทีหนึ่งนะ เช็คเอกสารอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเนี่ยรถมันเพิ่งเข้า เอกสารที่ติดรถมา มีเล่มพร้อมโอนแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ผมให้ดูสภาพรถแรกเข้านะครับใครสนใจโทรเข้ามาเลยนะครับติดต่อเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาได้เลย นะปี 18.19 เครื่องยนต์ 1,500 เอ้ย 1,900นะครับไม่ใช่ 1,500 เนี่ยสภาพเบาะตามนี้ครับ สภาพเบาะตามนี้เลย รถเดี๋ยวเราเอาไปปรับสภาพอีกทีหนึ่ง นะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับแต่กลิ่นรถคือไม่มีกลิ่นอับกลิ่นชื้นพวกนี้มานะไม่มีนะครับรถไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ700,000 กว่าบาทครับ719นะ719ให้ดูด้านหลัง มีถาดท้ายมาให้นะครับแล้วก็รายละเอียดหลักๆหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีการชนมานะครับทุกอาชีพออกได้หมดนะครับใครที่สนใจนะ Isuzu MU-X คันนี้เครื่องยนต์ 1,900 นะครับปี 18.19 ราคาดี 719 สีขาวมุกนะครับ สภาพตามนี้เลยสภาพแรกเข้าทุกอาชีพออกได้หมดนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ 2.79 นะครับยอดจัดเต็มฟรีดาวน์อนุมัติผลไวในครึ่งชั่วโมงนะครับใครสนใจรถ7ที่นั่งมือ 2 ไว้ใช้งานนะแบบถูกๆราคาดีๆเกรดสวยๆนะครับลองดูคันนี้จะเห็นได้เลยว่ารถเนี่ยมันมีสภาพที่เลอะก็จริงนะอย่างตัวเบาะเนี่ยที่ผมให้ดูแต่ว่ารถมันไม่ได้ยับเยินนะครับสภาพตัวรถนี่คือสวย ต้องบอกว่าสวยนะ สภาพสวยเลยนะครับ ตัวป้ายแท็กเบลต์ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมนะรถปี 18 นะครับรถปี 2018 แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถนะครับสภาพตามนี้เลยสภาพตัวรถตามนี้เลยนะครับกระจกทุกบานคือ part เดิมหมดครับ กระจกทุกบานคือ part เดิมหมด นะ นี่คันนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วก็เลขไมล์เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะ เลขไมล์150,000คันนี้เลขไมล์150,000นะครับ โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะ719ค่างวดอยู่ประมาณ 12,000 บาทนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย 0984465222 นะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคัน มาดูคันสุดท้ายนี้ครับอีกหนึ่งคันนะ Fortuner TRD ครับใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเข้ามาล็อตนี้คันเดียวนะครับสำหรับตัวรุ่น 2.8 TRD ปี 18 นะครับคันนี้เป็นตัว Black Top มาเลยนะครับเจ้าของเดิมมีไปใส่ลวดลาย มาให้ด้วยนะแล้วก็ตกแต่งตัวกระจังหน้าก็จะเป็นแบบคาร์บอน Kevlar นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะเดี๋ยวผมขึ้นราคาค่างวดให้ที่หน้าจอนะรู้สึกว่าราคาจะอยู่959 959,000 บาทนะเดี๋ยวผมขึ้นกราฟิกให้อีกทีหนึ่งนะครับด้านข้างเรื่องค่างวดนะครับใครที่หารุ่นนี้อยู่คันนี้ปี 18 นะครับได้ล้อแม็กขอบ 20 มาเลยนะแม็ก 20 สีดำนะล้อสีดำยางปี 21 ตรงนี้เดี๋ยวดูแลเรื่องยางให้นะครับ ภาษีต่อให้แล้วถึงกันยานะครับแล้วก็กระจกบานหน้าก็ part เดิมด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรถรอปรับสภาพนะครับรถเพิ่งเข้าร้าน นะรถเพิ่งเข้าร้านมาแต่ภายในยังสวยนะครับเป็นเบาะ two-tone ดำแดงได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับพรมเข้ารูปนะครับอันนี้พรมเข้ารูปมาเลย นะนี่ดูนะครับเครื่องเล่น JBL ลำโพงทั้งหมด 9 จุดนะครับ 9 จุด ทั้งคันนะเป็นของ JBL หมดเลยนะครับ นี่ให้ดูภายใน เพดานก็ไม่มีรอยเขียนยันคราบยันอะไรต่างๆไม่มีนะ เบาะสวยครับอันนี้คือเบาะสวยๆเลย รถไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนอันนี้คือเพชรยนต์เราการันตีเลยนะครับ โครงสร้างตัวรถ โครงสร้างเดิมครับ ล้อแม็กเดิมนะอันนี้ผมมารีวิวอัปเดตให้ดูเนาะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดเต็มๆเดี๋ยวให้รถชงปรับสภาพก่อนเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับนี้มันยังมีคราบฝุ่นอะไรอยู่นะย้ำนะครับราคาไม่ถึงล้านนะครับคันนี้ยอดจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับตัว Fortuner คันนี้นะครับนี่ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลย นะนี่เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู ขออนุญาตเปิดท้ายนะฮะ ด้านท้ายประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ด้านท้ายสภาพสวยครับสภาพสวยเลย พรมเป็นพรมเข้ารูปนะเป็นพรมเข้ารูปมาเลย นะครับอันนี้เป็นพรมเข้ารูปมานะครับ ใครที่หาอยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาครับคันนี้ราคาไม่ถึงล้านครับตัว Fortuner TRD นะป้ายแดงคันนี้นะครับก็ประมาณ1.7 ล้านโดยประมาณ นะครับ เลขไมล์นี่ผมให้ดูเลขไมล์เลขไมล์150,000นะครับตัวรุ่นขับ2นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ได้พวงมาลัย multifunction cruise control push start engine ให้มาครบเลยใครหาอยู่ติดต่อเข้ามาครับ 0984465222 นะครับรถยังว่างยังไม่มีเจ้าของสามารถนัดชมดูรถได้เลยนะตัว TRD คันนี้เป็นคันล่าสุดที่เพิ่งเข้าร้านมานะครับจะเป็นขับ2ขับ4เราก็มีนะครับแค่ติดต่อผมเข้ามาได้โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับยอดจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 เรามีให้นะสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Fortuner รถ PPV เข้าใหม่นะครับ กดติดตามช่องผมไว้ก็ได้นะครับใครที่แบบว่ากำลังมองหารถนะครับผมอัปเดตรถลงช่องทุกวันนะครับเบอร์ติดต่อด้านล่าง 0984465222 นะครับ add ไลน์นั้นดูรถได้เลยผมอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับร้านเราเปิดทุกวันเนาะเนี่ยรถเรามีให้เลือกเยอะมากแบบนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปรีวิวรถคันหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ